สวัสดีครับผมพันตำรวจเอกวัฒนากรหัวหน้าผู้กำกับ สถานีตำรวจภูธรตอน ขณะนี้เนื่องจากว่ามี การเบี่ยงเบนเปลี่ยนเส้นทางการจราจร สายสิบเอ็ดนะครับขณะนี้ จึงขออนุญาตให้ท่านรอง
จากจุดสายสิบเอ็ดนะครับจุดกมสามหนึ่งสี่นะครับบริเวณร้านป้าแอดขายของเก่า นะครับเกิดน้ำท่วมนะครับเส้นทางปิดนะครับทั้งสองช่องทางทั้งขาขึ้นและขาล่องนะครับจึงมีความจำเป็นนะครับต้องใช้ต้องให้ใช้ทางเบี่ยง ในขาขึ้นนะครับ เมื่อเลยด่านชั่ง ของกรมการขนส่งมาแล้วให้เลี้ยวซ้ายนะครับเข้ามาทางถนนห้วยพิกุลนะครับ แล้วก็เลี้ยวขวาแยกวังแดงนะครับแล้วก็ใช้เส้นทาง เข้า หาดกวดเข้าตัวเมืองอุตรดิตถ์ต่อไปนะครับ ส่วนขาขาส่วนขาล่องนะครับ รถใหญ่สามารถใช้การได้นะครับ ส่วนรถเล็กนะครับให้เลี้ยวขวาแยกหนองกายนะครับเข้ามาแล้วก็ใช้ทางเบี่ยงเลี้ยวซ้ายแยกบุ่งจิก นะครับเพื่อกลับเข้าสายสิบเอ็ดตามเดิมครับ